ก็ชอบกิมจิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขาหัวโกซาน <laughs> เขาอะไรนะ
เขาหัวโขน
เขาอะไรนะ สาล็อกซานนะคะ
โอ้ยมึงเฉยเฉยเขาโอ้โหมึงเฉยมากเลยมุ้ย เป็นคนที่เฉยมาก
นี่เราจะไปกินข้าวกับน้ำซุปกิมจิ
นี่ป๋าอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวมุ้ยตักให้ดู น่าทานมาก
ว้า โอ้ยซี่
อร่อย
น่าอะไรเนื้อ
อร่อยมากค่ะทุกคน
ไม่ใช่ป่า
อืม
เขาบอกว่าทริปเรานี่นี่นะหนูเนาะ เขาว่าบ้านเราเนี่ยแบบ
อร่อยมาก
กินกระจายกันเลยนะ
เนโม
ทำไงได้ ทำไงได้ลูกพี่สายกิน แล้วเหรอแล้วเหรอจะเอาเหรอ แล้วเหรอจะเอาอันนี้เหรอ
อร่อย
แล้ว เดี๋ยวไม่อร่อยตายดิ เข้าทางไหนอะ
เฮ้ยเขาว่ามึงจะขโมยอะไรมาโม โม
เข้าทางไหนอะ
อืม
มาเข้าคนเดียว นี่มีแค่ห้องแค่นี้
น้ำซุปอร่อยมากเอ้ยชิมน้ำซุปยัง น้ำซุปกิมจิเด็ดมาก เราหนูไม่ได้แทบไม่ได้กินเลย น้ำซุปมันนัวมากเลยนะ เจ๊ลองซุปกิมจิไหมอร่อยมาก เอาไหม ต่อให้ไปกินข้าวเรากินได้
เออจริงด้วยเว้ยสนุกไปเข้าไปถูกด้วยมันทะลุได้ ไปแล้วอยู่ข้างในเพียบเลย
มันเป็นแกงเนื้อ อร่อยมากค่ะทุกคนมันเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเปื่อยๆเนื้อเปื่อยๆใช่ไหมแล้วก็
แล้วเราบอกกินด้วยกันหรือว่าอะไรครับ เนื้อเก็บไว้ที่รถนะเหรอมาที่ไหนครับ เราป่องเลยไม่ต้องยกขึ้นรถ รถก็เยอะแล้ว
ไม่กินหน่อย
ฮะ เก็บไว้ไปแช่ที่โรงแรม
ไม่กินไม่กิน
ไอ้มุ้ยกินขนมเออ ไปปะมึง ช้อนนะจ๊ะเอาช้อนให้เขาด้วยดิ
อร่อย รีบเกินตะกะ
ตะเกียบด้วยจ้ะ สายเปย์สายเปย์
เราคนละที่เลยนะ
อ้าว คนละถ้วยแหละไอ้มุ้ยไม่กินแล้วแหละมุ้ยแบ่งกับพี่โมไปนะ แบ่งไป อร่อยไหมอันเนี้ย
อร่อยมากอ่ะ จบอ่ะแค่คนนึงอ่ะ
โถ่ยแล้วหนูหอยมุ้ยโคตรอร่อยเลยนะหนู โหหอยมุ้ยโคตรอร่อยให้หนูสดดิ
แซ่บอ่ะ
มุ้ยให้หนูสดดิ โห
ต้มยำกิมจิ สำลักอ๋อสำลักแล้วทีนี้
มันคืออะไรวะ
มันขึ้นคอ สุด
นุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ต้มยำกิมจิ
เว้ย
อืม
ขึ้นคอ
ก็เขาบอกว่าคนไทยกินได้เลยอันนี้อร่อยเมื่อกี้เขาบอกกันป่ะ
อืม
สำหรับคนไทยคนไทยว่าอร่อย
เนื้อใส่เนื้อ
เนี่ยมันเป็นกิมจินะ
เออจะอร่อยนะหนู
เหมือน
ถ้าหนูกินข้าวเองให้หนูไหมหนูเอาไหม
เหมือนแกงส้มบ้านเรานะ
เอาด้วยกันมา
โมกินนี่เออหนูนี่ไปกินไหม
แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
มันเยอะอะครับ
고추장?
ฮะ
아
โอเค
อันนี้อร่อย
อร่อยไม่อร่อยมาก เขาบอกว่าเขารู้ว่าไม่อร่อย